วิวขนมทัด สวัสดีครับ ผมสปาทับเรามีเรามีเรามารีวิววันนี้ครับ ขนม takis เริ่มที่ห่อแรกตอนครับ รสชาติออกเผ็ดครับ ต่อไปปลาหอมมันครับ อืม อืม รสชาติออกเปรี้ยวๆครับ แค่นี้ครับ ตอนแค่นี้ครับ จะเราจะขนมรีวิวขนม takis ขอบคุณครับ